วันที่ 14 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภารัตน์ สำริดดิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตรวจคุ้มครองแรงงานสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุทัยปิโตรเลียม 63 ตั้งอยู่เลขที่ 372 หมู่ที่ 15 ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการสถานีบริการน้ำมัน มีลูกจ้างทั้งหมด 7 คน ผลการตรวจปรากฏว่า นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการออกคำสั่ง ให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ 15 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติด ร่วมกับหน่วยงานปกครองอำเภอเต่างอย สถานีตำรวจภูธรเต่างอย และโรงพยาบาลเต่างอย ณ บริษัทดอยคำผลิตอาหารจำกัด เลขที่ 215 หมู่ที่ 4 ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ผลการตรวจลูกจ้างจำนวน 133 คน พบสารเสพติดจำนวน 2 คน พนักงานตรวจแรงงานพร้อมเจ้าหน้าที่ จึงให้คำแนะนำกระบวนการช่วยเหลือ และส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป วันที่ 17 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนายภควัฒน์ พงษาวัฒนา รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ได้เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสกลนคร ร่วมกับคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านสุวรรณคาม ตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้มาให้ความรู้ข้อกฎหมายแรงงาน ให้คำปรึกษาด้านแรงงาน ประชาสัมพันธ์ภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แจกเอกสารสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง รวมถึงประกาศอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ และแจกกระเป๋าผ้าคามจำนวน 50 ใบ วันที่ 18 ธันวาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายให้ความรู้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประกันสังคมสู่ผู้ประกันตนในหัวข้อ ความรู้กฎหมายแรงงานหรือความรู้อื่นที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมภาวนา ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 40 คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 ธันวาคม 2563 จำนวน 12 เรื่อง มีผู้รับรู้ 6,490 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,577 คน ทาง Facebook มีผู้รับรู้ 4,555 คนรวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์มีผู้รับรู้ 793 คน
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน